วันนี้ได้กินเค้กนะคะ ลูกค้าซื้อเค้กมาให้ค่ะ ก็จะได้กินเค้กนะ มาเด้อพี่น้องกินเค้ก ชิมก่อนนะคะ ว่ามันอร่อยไหมคะ
พี่ตัดผิดแล้ว
เหรอ
พี่ต้องอันนี้ มันเป็นอันนี้
อ๋อ มันตักมาด้วยกันหมด
ต้องตัดครึ่งมันถึงจะกิน
อาหารอ้วนเลย เออ บ่ค่อยหวานปานใด โอเคเลย
ทำอะไร ทำอะไร
อาหารอ้วน อันนี้แซ่บ อันนี้แซ่บ
พี่ต้องเอามีดมาตัด เวลาคนอื่นเอามันน่าเกลียด เอาอันนั้นมาตัด แล้วมัน เอามีดมาตัด
ตัดไปกินบ่หมดเองนะ
ไม่ ตัดอย่างเงี้ย
เอ้ย อันนี้บ่หวานจังเลย ซื่อๆ
เอามีดมาตัดเวลาคนอื่นเอา เดี๋ยวจะแบ่งให้พวกนั้น
ไปตัดมาตัดนี่นะ
เดี๋ยวก็มาใส่แป๊บนึงเนาะ
จัดกลางมาเลย อันนี้ก็จัดอีกอ่ะ เพิ่ม ไม่ได้กินเหมือนดอก กินไง
ไม่ เราคนอื่นกินมันจะมีหนากินไง เอาไว้เวลาคนอื่นมา ที่
โอ้ย เนื้อพอแห้งแล้ว แค้นแล้ว แค่นี้ก็แค้นแล้ว บ่ค่อยมักเค้ก กินครั้งแรกเลยนี่